โอ้ลูกดูนี่สิปลาเยอะมากเลยนะลูกปลาพวกนี้มันอยู่กันเป็นฝูงลูกเคยกินไหมลูกเฮ้อที่คนญี่ปุ่นชอบเอาไปทำกินบ่อยๆนะ
เอ๊ะคนญี่ปุ่นน่ากลัว สัตว์พวกนี้ทำไมต้องกินด้วย มันน่ารักออก
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พ่อชอบกินนะ
เออพ่อน่ากลัว
แม่ก็กินนะลูก
เออนี่กูอยู่ครอบครัวฆาตกรแล้วไงวะเนี่ยเมื่อแม่งกินปลาแซลมอนทั้งบ้านเลย
แต่เมื่อวานที่ลูกกินไปมันก็เป็นปลาแซลมอนนะลูก
เออไม่จริงไม่จริง
เฮ้อเพราะว่าเราไปดูปลาตัวอื่นกันดีกว่านะไป แล้วต่อมานี่ ทางด้านซ้ายของลูกจะเป็นมอซาโซลัสเป็นสัตว์ในดึกดำบรรพ์ที่เราค้นพบและตอนนี้มันก็ยังมีชีวิตอยู่มันเป็นสัตว์ในยุคของ น่าจะไดโนเสาร์ได้ละบ้างนะที่มันยังไม่สูญพันธุ์ตัวมันใหญ่มากเลยนะอยู่ในท้องทะเลเนี่ยบอกไว้เลย
ว้าวน่ากลัวจังเลยแล้วตัวด้านขวาล่ะพ่อ
เฮ้อตัวด้านขวานี่เหรออ๋อหมึกยักษ์คาเคนในตำนานน่ะตัวมันโคตรใหญ่เลยแต่นี่น่าจะเป็นหมึก บรรพบุรุษรุ่นลูกมั้งมันดูเหมือนปลาหมึกยักษ์เฉยๆแต่น่าจะไม่ใช่คาเคนที่ดุร้ายแหละนะหมึกพวกนี้ ซึ่งศัตรูของปลาหมึกยักษ์น่าจะเป็นพวกวาฬหัวทุยนะลูกนะ
เจ๋งจังเลย
เอาล่ะต่อมาเกือบสุดท้ายแล้วลูกนี่คือฉลามขาวซึ่งพวกมันอยู่เป็นฝูงเฮ้ยที่จริงมันไม่อยู่เป็นฝูงนี่นะมันอาจจะลุมกินศพคนอยู่ก็ได้นะลูกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะตะกี้พ่อหมายความว่าไงอ่ะ
ก็อย่างที่พ่อพูดนั่นแหละฉลามขาวมันที่จริงมันสันโดษนะมันจะมารวมกันก็ต่อเมื่อมีศพให้กินหรือเปล่ามันอาจจะมารวมกินกันหรือเปล่าพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูแล้วพวกมันรวมตัวกันผิดวิสัยนะเนี่ย
เอ๊ะพ่อครับแล้วตัวนี้แหละพ่อ
เฮ้อตัวนี้เหรอไฮไลท์สำคัญเลยมันคือเมกะโลดอนที่หายสาบสูญไปนานช่วงยุคไดโนเสาร์ได้มั้งเฮ้อมันเป็นฉลามยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วในยุคนั้นแล้วก็ในยุคนี้ด้วย
ว้าวเมกะโลดอนตัวใหญ่จังเลยโอ้โหเดี๋ยวผมขอตัวไปฉี่ก่อนนะครับพ่อ
ไปแล้วรีบกลับนะลูกตอนนี้ลูกอยู่ใต้ทะเลลึกพ่อไม่รู้ว่าลูกจะเจอปลาอะไรแปลกๆหรือเปล่า
เฮ้ฉี่สบายฉี่สบายฉันยืนฉี่แบบไม่ต้องเปิดกางเกงเพราะว่าฉันอยู่ในน้ำฉันฉี่ใส่กางเกงแม่มเลย เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ หันกลับไปดูดิจับ โอ้จับ โอ้ เอ๊ะตัวอะไรอ่ะทำไมตัวที่พ่อไม่เคยพูดถึง มันตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยลูกไปไหนมารู้ไหมว่าพ่อเป็นห่วงลูกไปนานเกินไปแล้วเนี่ย
ใช่แล้วแม่ก็เป็นห่วงนะเนี่ยลูกไปไหนมา กลับบ้านลูกต้องโดนทำโทษ ห้ามเล่นเกม Roblox 10 เดือน
พ่อดูด้านหลังพ่อก่อนตัวอะไรไม่รู้
ไหนโอ้โหนี่มันThe BLOOP ในตำนานนี่หว่า
พ่อว่าพวกเราวิ่งกันเถอะไปลูก
เอ๊ะไปไหนอ่ะ
ไปแมคโครมั้งไอเด็กโง่วิ่งหนีสิรออะไรนี่มัน The BLOOP นะเว้ยวิ่ง
มันแดกเราหมดเลยโอ้ โหแบกลากหมดเลย
วันนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาที่เกม ARBS กันให้ในวันนี้ดิเราจะมาทำการเล่น The Bloop นะครับนะใน ARBS โอ้โหซึ่งปากมันใหญ่มากดูดิโอ้โหเข้าไปได้ทั้งกล้องเลยโอ้โหทะลุตัวมันได้ด้วยนะครับนะโอ้โหดูดิตัวมันเรืองแสงด้วยนะครับนะไอตัวนี้นะครับนะ The Bloop นะครับนะปากมันใหญ่ด้วยนะฮะเอาละในวันนี้เราจะลองทดสอบเล่นมันดูนะครับดูซิมันโหขนาดไหนไปดูกันซึ่งตัวแรกที่ The Bloop จะต้องเจอนะครับนั่นก็คือต้องเจอกับข้ายังไงล่ะข้าคือฮีโร่แห่งมหาสมุทรเว้ยอาควาแมนเอาดินะครับฉลามเพียบเลยรองรับแกอยู่ฉันไม่รู้ว่าแกมาจากไหนฉันไม่เคยเห็นแกเอาละ1 2ลุยเอาแม่งเลยมันสะกดจิตสัตว์ของฉันโอ้โหสัตว์ของฉันตีกันเองเป็นไปไม่ได้ โอ้โหตัวมันใหญ่มากตัวมันใหญ่มาก สะกดจิตฆ่ากันเองซะ ฉลามกัดกันเองได้ไงเนี่ยเป็นไปได้ไงลูกฉัน หยุดตีกันเองนะพวกแกโดนมันครอบงำแล้วโอ้โหแกโอ้โหดูมันดิ ตัวโคตรใหญ่เลยดูดิ โอ้โหเข้าทางปากโอ้โหฉลามขาวตัวใหญ่ๆแม่งโดนมันกินหมดเลยดูดิ เต็มปากฮ่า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 จะฆ่าแกไอ้เดอะบรูป ไม่นะ ฉลามพวกนี้ฉันเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กฉันจะฆ่าแก โอ้โหดูมันดิ ข้าจะกัดกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แกบังอาจมันเดียวกับฉันซะไอ้ตูดมึก ได้เลยเดอะบุ๊บมาแล้ว โอ้มันพุ่งแล้วฉันจะเข้าปากแกเข้าไปข้างในแล้วก็เสกฉลามออกมาจากทางทวารตูดแกเลยนี่เอาดิมาแกจะวิ่งไปไหนมาเลยมา โอ้โห แดกแม่งเข้าไปเลยว่ะ แกเก่งนักใช่ไหมอยู่ไหนวะ ฉันจะฆ่าแกโอ้โหตัวมันใหญ่มาก โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ทำไมแกโหดขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหนี่จะกัดฉันเหรอเจอตีศูนย์ฉันจิ้มหน้าเลยไหมล่ะเหมือนไม้จิ้มฟันนั่นแหละเหมือนแกเหยียบไม้จิ้มฟันน่ะพระเจ้าโอ้ฉันโดนกินแล้วช่วยด้วย อควาแมนโดนเดอะบลูปแดกนะครับนะไก่ โอ้โหเทพมหาสมุทรนะครับนะที่โหดที่สุดในท้องมหาสมุทรก็ยังตายเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับไอ้นี่แม่งคุมท้องสมุทรแล้วนะครับนะ The Bloop นะครับ เอาละครับต่อมา The Bloop ขึ้นบกมานะครับนะเจอกับมังกรทั้ง4สีนะครับนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง หมูโต โอ้โหเลือดมันลดอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาเลยข้าจะฆ่าให้หมดเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาโอ้โหอะไร4ตัวฆ่าได้ง่ายเกินไปไหมอ๋อยังเหลือข้อ โดนมันแดกเข้าไปเลยทั้งตัวโอ้โหปากแม่งแดกมังกรตัวละครที่ใหญ่ที่สุดแล้วละมั้งเนี่ยในเกมมันแดกเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม บ้าบอ เอาละครับต่อมาลองไฮด้าดูนะครับดูซิมันจะกลืนเข้าไปทั้งหัวได้ไหมโอ้โหไฮด้าบอกโอ้มันปากฉันตก ว เอาละครับต่อมาเจอกับไดโนเสาร์สัตว์กินพืชแบคิโลซอรัสกับโอ้โห
ไอ้เฟดดี้ <laughs> ฉันจะจับแกไปทำเนื้อ The Bloop นะ <laughs> เนื้อหนังกระเป๋าทำให้หมดนะครับนะไอ้เฟดดี้กูนะครับ1 2
เริ่มหมูมาแล้วนะครับแล้วบูบจะกินให้หมด
ฉันจับหนังมันได้แล้วหนังมันหนามาก ทำอะไรมันไม่ได้เลยว่ะ
นี่โอ้พวกเราจัดการมัน The Bloop โอ้โหมันกินเข้าไปทั้งปากเลยโอ้โหแบคิโลซอรัสแบคิโลซอรัสว่าไง ผมมาแล้วครับผมมาแล้ว
โอ้โหตายตายตายโอ้โห หางมันใหญ่เท่าแบคิโลซอรัสได้มั้งนะครับนะ
ดูดิ
โอ้โหกินเข้าไปทั้งหัวเลยมึงแดกเข้าไปได้ไงวะน่ะนะครับนะโอ้โหโคตรโหดแรบแรบกินเข้าไปกินเข้าไป
มีอีกไหมตัวไหนอีก
โอ้โหมันกัดครั้งเดียวนะครับนะส่วนพวกไดโนเสาร์กับปะนี่ตายหมดในทีเดียวเลยนะครับนะโอ้โห แม่งโหดสัตว์นะครับ
เอาละครับต่อมาเดอะบ๊อบนะครับนะบุกเมืองโอ้โหนักรบโบราณโอ้เราจะไม่ยอมให้ กำแพงนี้แตกอย่างแน่นอนพวกเราอยู่มาหลายพันปี เรามีกองกำลังมากมายที่หยุดแกไอ้เดอะบรูปเอาละ1 2อย่างนั้นเหรอ พวกเรา
ตกแล้วครับอาคิสกูนะครับ
โอ้พวกเราจัดการมัน อ้าวคือยังไงอ้าวเดอะบรูปกู
เอ้า โดนอะไร เอาล่ะท่านผู้ชมขอใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนะ
1 2เริ่มโอ้โหมาเลยนะครับตูมชนแหลกนะครับนะ
มันโดนอะไรอ่ะมันโดนอะไรตีอ่ะนะครับมันโดนพวกหอกจิ้มปากหรือยังไงวะนะครับมา เอาลอยไปเลย
อ้าวไอ้พวกนี้บอกโอ้เห็นว่าพวกเราร่วมมือกันก็ชนะมันได้เรามีหอกที่ไม่คมด้วยแต่ก็แทงมันตายอันนี้เหมือนหอกเอาไปแทงสนุกยังไงก็ไม่รู้นะครับนะ
เอา ลอยไปเลยนะครับไม่ตกแมปนะไอเดอะบรูฟนะครับมันลอยขึ้นฟ้า สงสัยขึ้นไปสวรรค์นะครับนะ
เอาละครับต่อมาเดอะบรูฟนะครับนะจะต้องมาเจอกับข้าคือไซตามะ แกบังอาจมาที่บัลลังก์ของข้าจะมายึดข้าเหมือนไอ้โงกุลใช่ไหม แกเห็นไหมว่ายอดคนดูโงกุลมันน้อยมากเกินกว่าที่ข้าคิดเอาไว้อีกมั่มมอยหัวร้อน
เอาละมาดูนะครับเดอะบรูฟนะครับนะจะสามารถกู้ศักดิ์ศรีช่อง A JECT PRO ได้หรือเปล่านะครับนะ
1 2อย่ามาเลยหมัดพิฆาตตุ้ย โอ้โห อ้าวกูตายแทนกูต่อยเขาแล้วทำไมกูตายแทนวะเนี่ยโอ้โหเดอะบูบอก กินหมดทุกอย่าง
โอ้ยไซตามะก็ยังตายนะครับนะไซตามะทำเดอะบูฟอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นในอนิเมะคือไม่ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับไซตามะก็ต่อยแตกตัวแตกเลยนะครับนะ
เอาละครับต่อมาเดอะบูฟนะครับจะต้องมาเจอกับ
ข้าคือราชา monster โอ้โหทำไมเสียงมึงเหี้ยมากเลยนะเนี่ยนะครับนะเอาล่ะจะฆ่าแกด้วยลำแสงพลาสมาของฉัน
เอาเรามาดูกันนะครับว่าเดอะบูฟกับก็อดซิลล่าใครเป็นผู้ชนะ1 2ลุย
ลำแสง
โอ้โหดูมันหมุนควงสว่านนะครับนะเพื่อหลบลำแสงหรือเปล่าไม่รู้แหละโอ้โหแต่ตอนนี้ก็อดซิลล่าบอก
แม่เอ้ย แกบังอาจทำฉันตกฉันจะฆ่าแก
อะไรวะ ตายนะครับขอใหม่อีกทีนึงนะครับตะกี้มันยังไม่แฟร์นะครับนะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวบุ๊บม้วนตัวลงมานะครับนะวุบก็อดซิลล่าโอ้โหยังไงก็อดซิลล่าบอก
ทำไมมันไม่ตายวะ
โอ้โหแสดงว่า The Bloop นะครับอึดมากนะครับสามารถกันลำแสงได้นะฮะเพราะว่าก็อดซิลล่าปล่อยเข้าไปเต็มๆตอนนี้ก็อดซิลล่าบอกรับกรรมแล้วครับนะรับกรรมที่มันปล่อยไปตอนแรกโอ้โหตายนะครับก็อดซิลล่ากูยังไม่รอดเลยใครเข้าไปในท้องมันคือมึงตายหมดนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่าปากมันใหญ่ ฟันมันคมกัดครั้งเดียวตายนะฮะโอ้โหก็อดซิลล่ากูยังตายอ่ะคิดดูดิ โอ้ต่อมามันต้องเจอกับลูกศิษย์เทพเจ้าคอยสิลูกศิษย์พระเจ้าคอยใช้สมองเว้ยนี่พวกเราจะเอาฮ่าฮ่าฮ่าสลิงจับสัตว์มาจับตัวมันเลยเอาละพวกเราเลยเอาละนะครับนะข้าขอเปิดก่อนนำทัพเลยแล้วกันว่าจะอาจจะอ้อยโอ้อาปิ้นเลยนะครับนะ เอายังไง The Bloop ตายไปเฮ้ย The Bloop แพ้การตีระยะไกลนะครับนะตัวมันไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะ แต่ตะกี้มันเสือกกันพลาสมาของก็อดซิลล่าได้นะครับแปลกไหมล่ะนะครับดูดิห้อยตองแต่งเลยนะครับเจอค้อน กอเทพเจ้ากล้วยเน่าเท่านั้นนะครับครั้งเดียวตายเลยนะฮะโอ้เอาครับต่อมาเรากองทัพสเกิร์ตดูนี่จะเป็นไงหอพวกเราหยุดมันไอ้หมอนี่มันโอ้โหโอ้โหมันกินแหลกเลยเว้ยเฮ้ยเอาตาย เฮ้ยมันตายอะไรวะ มันตายพลังใครอ่ะ มันตายพลังสเกิร์ตเหรอตะกี้สเกิร์ตปล่อยหินงอกหินย้อยออกมานะครับพลังมันนะฮะที่มันปลิวเลยนะครับดูดิมันลอยไปเลยนะฮะ อ่ะเอาละงั้นสเกิร์ตกับมันแค่คนเดียวแล้วกันนะครับนะสเกิร์ตบอกโหฉันรับไหวเอาละนี่ไปกินนี่แน่จิ้มไปเลยเป็นไงเหอะตะกี้ยังไม่โดนเว้ยถ้าโดนแล้วมันตายแน่เอาละพูดมาอีกทีนึงสิไอ้ตูดมือ มันสั่งแกบังอาจกินฉันนี่แดกแม่งทั้งตัวเลยโอ้โหเรียบร้อยนะครับสเกิร์ตกูตาย เรียบร้อย <laughs> มันโหดจริงนะครับไอ้ The Bloop เนี่ยนะฮะ เอาล่ะต่อมาเจอพวกคอมมานโดนะครับนะคุณเดิมพันกับผมไหมว่ามันแพ้พวกคอมมานโดแน่นอนมันแพ้พวกคนแน่นอนนะฮะเพราะว่าพวกคนนี้ยิงอาวุธทางไกลได้นะครับนะมันตายแน่นอนเอาล่ะมาดูกันโอ้อย่าเพิ่งแน่ใจถ้ายังไม่ได้วัดผลนี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอ้าวยิงมันไม่เข้าอ้าวนี่มันจะตาย missile นี่แหละ missile ยิงตามตูดมันตุ้มเอาดิ missile ตามตูดมันตุ้ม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 เอ้าไม่เข้ามันเลยหนัง The Bloop เหนียวมากเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่ตอนนี้เลือดมันจะลดแล้วอีกนิดเดียวเลือดมันลดลงเรื่อยๆแล้วว้าวมันลงมากินนี่น่ากลัวมากเลยนะครับนะพวกเราต้องระวังให้ดีมันจะย้อนกลับมาแล้ว โอ้พวกเราเพื่อนเราโดนกินแล้วยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปมันย้อนกลับมาแล้ว เรียบร้อยนะครับตายนะครับโอ้โห ท่าควงสว่างของมันนี่โคตรน่ากลัวนะครับขึ้นไปข้างบนแล้วก็จิ้มลงมานะฮะดูดิดูดิดูมันม้วนตัวเดี๋ยวนี้โคตรเท่นะฮะ เอาครับต่อมาต้องเจอกับหุ่นยนต์แล้วแหละนะครับหุ่นยนต์บอกฉันจะหยุดแกนี่มาเลยอ๋อ หุ่นยนต์บอกกูทำอะไรไม่ถูกเลยโดนกินเข้าไปทั้งตัวนะครับนะโอ้โห นะครับหุ่นยนต์ยังแพ้ นะครับหมดหลายตัวลุมหุ่นยนต์หุ่นยนต์ชนะนะแต่ไอ้นี่คือกินเข้าไปเลยนะครับนะตายเลยนะครับไอ้หุ่นยนต์เหรอ เอาล่ะงั้นเจอกับจระเข้ไซบอร์กข้าคือจระเข้ไซบอร์กข้าเรียนรู้ที่จะชนะแกแล้วโดยการใช้ไฟยังไงล่ะฉันสังเกตจากการที่แกสู้กับเผ่า Infernal มันมี Hellhound ปล่อยไฟใส่แกแกเลยตายใช่ไหมล่ะที่จริงเอาล่ะมาดูกันนะครับนะว่าจริงหรือเปล่าลุยนะครับนะ ฉันรู้ฉันคือจระเข้ดัดแปลงสมองฉันฉลาดนะนี่เผาเลยเผาเผาโอ้ยโอ้ยกูยังไม่ได้เผาเลยผักกูตกซะแล้ว นะครับนะ ตาย แม่งเอ้ย เอาล่ะงั้นก็เจอกับหัว T-Rex Chainsaw Man สุดเจ๋งฉันจะเลื่อยแกครึ่งตัวให้ขาดไปเลยใน Teardown ฉันก็เคยทำมาแล้วมาเลย นี่เอาดินี่จะมากินเหรอนี่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าพุ่งเข้ามาเลยฉันจะผ่าเข้าไปตรงกลางปากแกเลยนะครับตายนะฮะเวลามันตายตัวมันไม่ตกนะมันจะลอยฟ้านะครับนะ มันจะลอยเหมือนลอยอยู่บนน้ำอ่ะนะครับแต่ที่จริงถ้าลอยอยู่บนน้ำมันก็จะตกลงมาไม่ใช่เหรอ มาต่อมาลองเจอชูชูชาวดูดิหน้าตาโคตรน่ากลัวเลยนะครับชูชูชาวเวอร์ชันนี้เอาล่ะลุย ฉันคือชูชูชาวชูชูชาวชูชูชาวมาแล้ว แกจะหนีไปไหนไอ้ The Bloop โอ้ฉันไม่ได้หนีฉันตั้งหลักเพื่อจะเอาหัวทิ่มลงไปยังไงล่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรเว้ย แต่คิดว่าท่านี้จะได้ผล สำหรับตัวฉันอย่างนั้นเหรอไอ้ง้อนะครับโอ้ตะกี้ฉันทำพลาดไปนิดเดียวเอาล่ะคราวนี้เอาจริง ครับเอาใหม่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  กินเข้าไปว้ากินไม่ได้ไว้ติดบั๊กเกมโอ้ย ทำไมแกไม่ตายสักทีวะเนี่ยไอ้บ้ารถไฟหน้าตาหน้าละเกียดนะครับนะ ตายยังนะครับมาฆ่าเขาวนอีกทีดอกนี้ตายแน่โอ้โห เรียบร้อยโคตรเท่นะครับตะกี้แม่งหมุนควงสวัสดเลยนะโอ้โห เจอเป็นไงล่ะเจอ skill ท่าไม่ตายไปไม่เป็นเลยนะครับชูชูชาวกู อ่ะต่อมากองทัพ Rainbow Friends ดูดิจะเป็นยังไง เอาไปแล้วพวกเราจับไอ้ปากยักษ์นี่ข้าชื่อ The Bloop กินทุกอย่างนะครับว่าใครขวางทางมันคือมันกินหมดนะครับ ข้าจะวนแล้วก็ควงสวัสดลงที่พื้นเอาละ ไอ้กรีนโอ้โหไอ้กินโดนกินแล้วนะครับนะไอ้กินบอกไม่ไหวดูดิดูดิดูดิโอ้โหตอนนี้บูกับกรีนเดี้ยงแล้วนะครับนะพวกเราไอ้หมอนี่ปากมันใหญ่ด็อกเตอร์ว่าไงด็อกเตอร์ไอ้เลสโดนแดกเข้าไปแล้วโอ้โหด็อกเตอร์โอ้โห เอาละกระตายซะเข้ามาในปากฉันเดี๋ยวนี้ครับค่อยๆกินเข้าไปค่อยๆกินเข้าไป ลงไปกินไอเลสนะครับนะใต้ดินด้วย <laughs> โคตรโรคจิตเลย แกลายต่อไปไอ้เหลืองเข้ามาวิ่งเข้ามาในปากฉันวิ่งเข้ามาในปากฉัน
ไม่ไม่ไม่ ขอฆ่าตัวตายดีกว่าโชคดี
นะครับมาเรียบร้อยนะครับตาย เอาครับต่อมาผมเอาฮีโร่ตัวเต็งๆทั้งนั้นนะครับที่สามารถน่าจะฆ่ามันได้นะครับนะ5ตัวนะครับลุมมันเลยนะครับนะเอาละมา1 2 3พวกเราลุยมันแบทแมนนี่ผมบอกเลยว่าตัวปิดเกมนะครับนะนี่โยนไปดิดาวกระจายอุ้ยเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลยที่จริงแบทแมนเลือดลดเยอะมากนะครับนะดูไอรอนแมนยิงเข้าไปยิงเข้าไปตัวมันใหญ่เปล่าๆนะเจออาวุธของพวกเราก็เดี่ยงแล้วธานอสทำอะไรนะ ธานอสบอกฉันจะวิ่งไปวิ่งไปฉันจะไปวิ่งไปหาความจริงวิ่งหาความจริงวิ่งหาความจริง แล้วถ้าสมมติเป็นกองทัพพวกโงกุลล่ะจะเป็นยังไงนะครับนะ มาโงกุล1 2เริ่มนี่พวกเราชาร์จพลังเตรียมพร้อมโจมตีพลังขึ้นเตาโอ้โหยิงไปแล้วนะครับนะใครยังไม่เคยดูคลิปของโงกุลนะครับบอกเลยว่าสนุกมากนะครับนะไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะ นี่แน่นี่แน่โจมตีมันเอาล่ะเราต้องมีเรามีพลังเซนไซย่าของเราอยู่เซนไซย่าเตรียมดิพลังไซย่าดาวเม็ดของเราอยู่ดิชาร์จพลังจัดการมัน หาเมฮะนี่เต็มปากเลยดิโดนเต็มเต็มดอกนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะเป็นยังไงอีกแล้วนะครับ ยื่นปากมานักนะครับโงกุลบอกปล่อยพลังขึ้นเต่าใส่ปากแม่มเลยนะครับตายนะครับ โอ้โหเดี้ยงเลยนะครับตัวใหญ่มากเอาโงกุลมาประมาณกี่ตัวเนี่ย200คนได้มั้งมาต่อกันกว่าจะได้ตัวมันได้เนี่ยนะครับนะ เอาละครับต่อมาศึกนี้นะครับนะเจอกับเจ้าเม็กยักษ์นะครับนะโอ้ข้าคือเม็กยักษ์นะครับเจอกับThe Bloop นะครับนะยักษ์ด้วยเหมือนกันต่างคนต่างยักษ์นะครับมาเจอกันจะเป็นยังไงในยุคที่น่ากลัวแบบนี้ The Bloop นะครับนะ พยายามจะกินนะครับโอ้เอาเลยเว้ยเจอศัตรูที่สูสีนะครับนะเอาเลยเว้ย The Meg ก็ นี่มาเจอกับฉันนี่อ๋อฮะมาดิมาThe Meg โดนฝ่ายเดียวเลยเว้ยเฮ้ยตอนนี้ The Bloop นะครับนะพยายามจะดันกัดกินนะครับนะตอนนี้ The Meg ไม่รู้จะทำอะไรได้นะครับนะไอ้เมกกูบอก ฉันโดนโจมตีฝ่ายเดียวเลยมันจะพาฉันขึ้นไปไหนวะเนี่ยเอาล่ะเออโอ้โหตอนนี้นะครับนะ ปล่อยหนามป้องกันตัวมาแล้วครับนะ The Meg อ้าวทำยังไงไม่มีอาวุธสู้มันได้เลยนะครับนะโอ้มันจะพาฉันลงดินช่วยด้วยมันควงสว่านลงพื้นแล้ว โอ้โห ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับนะ ปรับให้ตัวมันใหญ่นี่คือมันเสียศูนย์นะครับนะ เอาละครับต่อมา The Bloop นะครับนะนี่คือเวอร์ชั่นแบบธรรมดานะครับแล้วนี่คือเวอร์ชั่นอัปเกรดไซส์ใหญ่โอ้โห แม่งตัวมันเริ่มเลยแล้วดูดิกองทัพผมแม่งตัวน้อยกระจ้อยล่อยไปเลยนะครับดูดิ <laughs> โอเคเอาละมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะเริ่มมาแล้วนะครับว้าวโอ้โหเอาแหละมังกรตัวสีเขียวเอายังไง ตายเหรอ เอา ตายอย่างนี้เลยขอมาอีกทีนึงนะครับนะนี่เอาละเว้ยเอาละเว้ยแหละ กวาดให้หมดโอ้โหกวาดกวาดโอ้โหตายหมดเลยโอ้โหแม่งกวาดเละแหละแหละโอ้โห แม่งอันตรายสัตว์ดูดิดูดิดูเมกะโลดอนเลยติดอยู่ในปากมันเลยนะครับนะ จัดการให้หมด ใครที่เหลือรอดฉันจะเอามันไปถูพื้นนะครับถูพื้นทำไมวะนะครับนะโอเคว้าวโอ้โหดูดิดูดิไปพวกเราอย่าไปกลัวมันเราเข้าไปในท้องมันแล้วก็พังท้องมันทิ้งซะนะครับนะดูดิ มันเหมือนปลาช็อกเกอร์มันเหมือนดูดฝุ่นยังไงไม่รู้อ่ะนะครับนะเอาล่ะแป๊บนึงเดี๋ยวฉันมา อ้าวตายนะครับนะ <laughs> ว่ายจนตก map นะครับนะอะไรของมึงเนี่ยโอเค สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเท่านี้แหละนะครับนะในการเล่น The Bloop นะครับมันก็ได้เห็นนะครับว่ามันเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากเลยนะครับดูดิไม่มีอะไรแทบจะทำมันได้เลยนะครับดูดิ ไว้พวกเราและต่อมานะครับนะ The Bloop พวกนี้นะครับจะต้องสู้กับผมด้วย เพราะว่าคราวนี้ผมมีอาวุธติดปืนมาด้วยนะครับนะเอาดิเอาละเอาละเอาละ มาเอาละไปพวกเราโจมตีมันไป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 ฉันจะเพิ่มเลือดพวกแกไปด้วยยิงมันยิงปีดาโป ยิงมันยิงมันยิงมันไอตัวนั้นยังอยู่ไอตัวนั้นยังอยู่ยิงเข้าไป เอาระเบิดยิงเข้าไปตัวโบยิงโดนพวกตัวเองแม่งโง่ชิบหายนี่แน่ เอาละนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหไอ้กอริลลามันจริงๆเลยวะเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือดยิงลดเลือดนี่ดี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 โอ้โห ไม่ตายเหรอ แกทำอะไรของแกน่ะอ่ะเพิ่มเลือดให้มันเพิ่มเลือดให้มันแล้วก็ยิงตุ๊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 ไม่ตายเลยเหรองั้นระเบิดเลยไปนะตุ้มอ๋อไม่เป็นไรเว้ย เอ้ากูตายแทนเอ้า แล้ว The Bloop แพ้เหรอ The Bloop ลอยฟ้านะครับมันเป็น The Bloop อวกาศนะครับนะโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับในการเล่น The Bloop สัตว์ทะเลลึกในตำนานที่มีแค่เสียงก็ยังน่ากลัวนะครับนะโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้พอให้แหละบาย